ภารกิจของเราวันนี้ก็คือจะมาคุยกันในรายละเอียด เพื่อสำรวจวิกฤตที่ดูเหมือนจะเกิดขึ้นพร้อม ๆ กันในสามมิติหลักๆ เลย ก็คือ สถานการณ์ในสนามรบที่กำลังวิกฤตหนัก วิกฤตการเมืองภายในของยูเครนเองที่ปะทุขึ้นมา แล้วก็ที่สำคัญเลยคือท่าทีของพันธมิตรในเวทีโลกที่กำลังเปลี่ยนไป เรามาเริ่มกันที่จุดที่น่าจะเอ่อสะเทือนใจที่สุดในข้อมูลชุดนี้ก่อนเลยนะครับ นั่นก็คือภาพการล่มสลายของสองเมืองยุทธศาสตร์สำคัญ อย่างโพครอฟสแล้วก็มีโรรอด บทวิเคราะห์ชี้ว่านี่อาจจะไม่ใช่แค่การแพ้ในสนามรบธรรมดาธรรมดา แต่อาจจะเป็นจุดเปลี่ยนที่ทำให้แนวรบด้านตะวันออกทั้งหมด พังลงมาเลยทำไมสองเมืองนี้ถึงสำคัญขนาดนั้นล่ะครับ
ตามข้อมูลที่ให้มาสองเมืองนี้มีความสำคัญอย่างยิ่งเลยค่ะ มันไม่ใช่แค่เมืองใหญ่นะคะ แต่มันเป็นเหมือนเอ่อแกนหลักหรือเสาค้ำยันของแนวป้องกันทั้งหมดของยูเครนทั้งฝั่งตะวันออกเลย ลองนึกภาพกำแพงยาวๆ ที่มีเสาหลักสองต้นคอยยันเอาไว้ การเสียสองเมืองนี้ไปก็เหมือนการทำลายเสาสองต้นนั้นทิ้งไปเลยค่ะ
โอ้โห ก็คือไม่ใช่แค่เสียพื้นที่
ใช่ค่ะ มันคือการเปิดช่องโหว่ขนาดมหึมา ที่ทำให้แนวป้องกันทั้งหมดอาจจะถูกฉีกออกเป็นชิ้นๆได้เลย
แล้วภาพการโจมตีของรัสเซียที่ทำให้เมืองที่เป็นเหมือนเสาหลักนี้พังลงมาได้ ในบทวิเคราะห์เขาบรรยายไว้ว่ายังไงบ้างครับ ดูเหมือนจะรุนแรงมาก
รุนแรงและเป็นระบบมากค่ะ ข้อมูลระบุว่านี่คือการปิดล้อมโดยสมบูรณ์ คือมีการตัดเส้นทางส่งกำลังบำรุงทุกเส้นทางแบบสิ้นเชิงเลย แล้วก็ใช้การโจมตีแบบผสมผสานที่น่ากลัวมาก มีทั้งระเบิดร่อนขนาดหนักทิ้งลงมาตลอด ใช้โดรนพลีชีพหรือที่เรียกว่าโดรนกามิกาเซ่ควบคู่ไปกับปืนใหญ่จรวดเพื่อสร้างสิ่งที่เขาเรียกว่าแนวเพลิงหรือ firewall นะคะ
แนวเพลิงเหรอ
ใช่ค่ะ มันจะทอดยาวเป็นกิโลเมตรเลย ทำให้การป้องกันหรือการเคลื่อนกำลังนี้แทบจะเป็นไปไม่ได้เลยค่ะ
ฟังดูเหมือนเป็นฝันร้ายสำหรับฝ่ายตั้งรับเลยนะครับ แล้วที่น่าสนใจคือข้อมูลอ้างว่าช่องทางข่าวกรอง Open Source ทั้งหมด ไม่ว่าจะฝั่งไหน ต่างก็ยืนยันตรงกันว่าวงล้อมมันปิดสนิทแล้วจริง
ใช่ค่ะ จุดนี้น่าสนใจมาก เพราะมันชี้ให้เห็นว่าสถานการณ์มันชัดเจนจนไม่มีใครปฏิเสธได้เลยทำให้เคียฟไม่มีทางเลือกอื่น นอกจากต้องสั่งอพยพฉุกเฉินท่ามกลางความโกลาหล และที่ซ้ำร้ายไปกว่านั้นนะคะ ในบทวิเคราะห์ยังพูดถึงการใช้หน่วยรบพิเศษที่แทรกซึมเข้าไปในเมืองก่อนหน้านี้แล้ว คือรอจังหวะที่จะสร้างความปั่นป่วนจากข้างใน พร้อมๆ กับการโจมตีจากข้างนอก เป็นการโจมตีที่ประสานกันดีมาก
พอแนวรบโดนโจมตีหนักขนาดนั้น แล้วสภาพของทหารยูเครนที่ติดอยู่ในวงล้อมเป็นยังไงบ้างครับ ข้อมูลให้ภาพไว้ว่าน่ากังวลแค่ไหน
ต้องบอกว่าน่าเป็นห่วงอย่างยิ่งค่ะ บทวิเคราะห์วาดภาพไว้ค่อนข้างมืดมนเลย คือทหารจำนวนมากติดค้างอยู่ในซากอาคารที่พังถล่มลงมา ขวัญกำลังใจก็ตกต่ำถึงขีดสุด หลายหน่วยถึงกับสูญเสียการติดต่อกับผู้บังคับบัญชาไปเลย และที่น่ากังวลที่สุดคือ มีรายงานว่าทหารบางส่วนเริ่มละทิ้งที่มั่นไปเองค่ะ
ละทิ้งที่มั่นเองเลยเหรอครับ
ใช่ค่ะ เพื่อเอาชีวิตรอดจากสิ่งที่ดูเหมือนจะเป็นการทำลายล้างที่หลีกเลี่ยงไม่ได้
การที่ทหารสูญเสียการติดต่อกับผู้บังคับบัญชาหรือตัดสินใจละทิ้งที่มั่นเองแบบเนี้ยมันสะท้อนถึงปัญหาที่ใหญ่กว่าแค่เรื่องอาวุธหรือกำลังพลหรือเปล่าครับ เหมือนระบบการบังคับบัญชากำลังล้มเหลว
ถูกต้องเลยค่ะ นั่นคือประเด็นสำคัญที่บทวิเคราะห์นี้ชี้ให้เห็นเลย มันสะท้อนปัญหาที่ใหญ่กว่านั้นในระบบบัญชาการของยูเครน คือความสับสนวุ่นวายอย่างหนัก มีการระบุว่ารายงานจากแนวหน้ามันขัดแย้งกันเองตลอดเวลา เส้นทางการสื่อสารก็ขาดหาย ทำให้คณะเสนาธิการร่วมในเคียฟไม่สามารถประเมินสถานการณ์จริงได้แบบเรียลไทม์ ผลก็คือ การตัดสินใจส่งกำลังเสริมมักจะช้ากว่าสถานการณ์จริงที่เกิดขึ้นไปแล้วเสมอ ซึ่งมันอันตรายมากในสนามรบ
ในข้อมูลมีคำเปรียบเปรยที่เห็นภาพมาก เขาอธิบายการบุกของรัสเซียที่เมืองเมโรฮรัตว่าเป็นเหมือนคมกรรไกรที่สมบูรณ์แบบ
ใช่ค่ะ เป็นคำเปรียบเทียบที่ทรงพลังมาก เพราะมันคือการโจมตีจากสองทิศทางพร้อมกัน ทั้งจากตะวันออกแล้วก็ตะวันตก ทำให้การต้านทานหรือการส่งกำลังไปช่วยแทบจะเป็นไปไม่ได้เลย และที่น่าสนใจคือกลยุทธ์คมกรรไกรแบบนี้ไม่ใช่เรื่องใหม่นะคะ แต่สิ่งที่ทำให้มันสำเร็จครั้งนี้คือการใช้เทคโนโลยีสมัยใหม่เข้ามาเสริม ทั้งโดรนสอดแนมที่ให้ข้อมูลเป้าหมายแบบเรียลไทม์แล้วก็ระเบิดร่อนที่แม่นยำ มันทำให้การป้องกันแบบเดิมๆใช้ไม่ได้ผลอีกต่อไป
แล้วที่คูเปียนส์ก็แย่เหมือนกันใช่ไหมครับ
แย่ลงไปอีกค่ะ เพราะแนวแม่น้ำออสคิลซึ่งเคยเป็นเส้นทางถอยที่สำคัญ ตอนนี้ก็ถูกปิดกั้นไปแล้ว เพราะรัสเซียสามารถควบคุมจุดยุทธศาสตร์บนที่สูงได้ ทำให้ยุทโธปกรณ์หนักของยูเครน เอ่อ กลายเป็นเป้านิ่งเลย ไม่สามารถเคลื่อนย้ายข้างไปได้
ฟังดูแล้วเหมือนปัญหาในสนามรบมันเกิดจากความสับสนวุ่นวายภายในระบบบัญชาการเองด้วยส่วนหนึ่ง น่าสนใจครับว่าความโกลาหลแบบนี้มันสะท้อนภาพที่ใหญ่กว่านั้นกลับไปที่เมืองหลวงด้วยหรือเปล่าครับ หมายความว่าปัญหาไม่ได้อยู่แค่ที่แนวหน้า แต่ลามไปถึงการเมืองภายในด้วยใช่ไหมครับ
เป็นการเชื่อมโยงที่ถูกต้องเลยค่ะ ในขณะที่แนวรบภายนอกกำลังลุกเป็นไฟ แหล่งข้อมูลชี้ว่าภายในเมืองหลวงเองก็กำลังเกิดพายุลูกใหญ่เหมือนกัน พายุที่ว่านี้ก็คือเรื่องอื้อฉาวเกี่ยวกับการทุจริตครั้งใหญ่ในบริษัทพลังงานนิวเคลียร์เอเนโกอะตอม ซึ่งเป็นบริษัทที่สำคัญต่อความมั่นคงของประเทศมากๆเลยนะคะ
ประเด็นเรื่องทุจริตนี่เป็นเรื่องที่ละเอียดอ่อนมาก โดยเฉพาะในช่วงสงคราม และบุคคลที่ถูกกล่าวหาในข้อมูลชุดนี้ก็ดูเหมือนจะเป็นคนใหญ่คนโตด้วยใช่ไหมครับ
อื้อฉาวนี้คือทิโมฟีมิโลวานอฟ ซึ่งถูกระบุว่าเป็นมหาเศรษฐี แล้วก็มีความสัมพันธ์ในฐานะหุ้นส่วนทางธุรกิจกับประธานาธิบดีเซเลนสกี้มาอย่างยาวนาน ตั้งแต่สมัยที่ยังทำงานในวงการบันเทิงเลยค่ะ
โอ้โห พอมีชื่อที่เชื่อมโยงไปถึงผู้นำประเทศได้ เรื่องมันก็เลยบานปลายใหญ่โตเลยสิครับ แล้วเหตุการณ์มันเป็นมายังไงครับ ที่บอกว่าหน่วยงานรัฐเองกลับมาขัดแข้งขัดขากันเอง
เรื่องมันซับซ้อนมากค่ะ คือหน่วยงานต่อต้านการทุจริตแห่งชาติหรือนาบูเนี่ย ประกาศว่าพวกเขามีหลักฐานชี้ชัดว่า มีการทุจริตในสัญญาจัดซื้อจัดจ้างครั้งสำคัญ อาจจะมีการยักยอกเงินหลายร้อยล้านดอลลาร์เลยทีเดียว แต่เรื่องกลับพลิกค่ะ เพราะเพียงไม่กี่ชั่วโมงต่อมา เจ้าหน้าที่สืบสวนของนาบูที่กำลังถือเอกสารสำคัญ กลับถูกหน่วยงานความมั่นคงหรือ เอส บี ยู เข้าจับกุมเสียเอง
อ่ะจับกันเองเลยเหรอครับ
ใช่ค่ะ ในข้อหาที่ดูน่าสงสัยว่าเกี่ยวข้องกับรัสเซีย ซึ่งแน่นอนว่ามันทำให้เกิดคำถามตัวโตในหมู่สาธารณชนว่า นี่คือความพยายามที่จะปกปิดเรื่องอื้อฉาวนี้หรือเปล่า
ฟังดูเหมือนหนังการเมืองเลยนะครับ แล้วผลกระทบที่ตามมาเป็นยังไงบ้างครับ การเมืองภายในยูเครนคงจะวุ่นวายน่าดู
แน่นอนค่ะ ฝ่ายค้านที่นำโดยอดีตประธานาธิบดีโปโรเชนโก ก็ฉวยโอกาสนี้กดดันรัฐบาลเซเลนสกี้อย่างหนักเลย มีการกล่าวหาว่าการทุจริตที่แพร่ระบาดในช่วงสงครามเนี่ยกำลังทำลายความเชื่อมั่นของชาติตะวันตก และเสี่ยงต่อการถูกตัดความช่วยเหลือในช่วงเวลาที่ประเทศต้องการมากที่สุดค่ะ
นี่คือจุดเชื่อมโยงที่สำคัญเลยนะครับ ถ้ามองให้ลึกไปกว่านั้น มันไม่ใช่แค่เรื่องการเมืองภายในแล้ว แต่มันคือวิกฤตศรัทธาที่กำลังกัดกินยูเครนจากข้างใน
ใช่เลยค่ะ นั่นคือหัวใจของปัญหาเลย ถ้าเราเชื่อมโยงภาพทั้งหมดเข้าด้วยกัน จะเห็นว่ารากของปัญหาคือวิกฤตศรัทธาที่คุณพูดถึงนี่แหละค่ะศรัทธาของทหารแนวหน้าต่อผู้บังคับบัญชา และผู้นำในเคียฟศรัทธาของประชาชนต่อรัฐบาลที่ถูกกล่าวหาว่าทุจริต และที่สำคัญที่สุดคือศรัทธาของพันธมิตรอย่างโปแลนด์ ที่ต้องเอาภาษีประชาชนมาช่วย แต่กลับเห็นข่าวคอร์รัปชัน ทั้งหมดนี้มันส่งผลกระทบถึงกันเป็นลูกโซ่เลยค่ะ วิกฤตการเมืองภายในนี้มันซ้ำเติมสถานการณ์ในสนามรบให้เลวร้ายลงไปอีกอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้
ประเด็นเรื่องศรัทธาของพันธมิตรที่เริ่มสั่นคลอนนี้น่าสนใจมากครับ โดยเฉพาะกับโปแลนด์ ซึ่งในบทวิเคราะห์นี้ชี้ว่ามีการเปลี่ยนแปลงท่าทีที่น่าตกใจมาก ทั้งๆที่ก่อนหน้านี้โปแลนด์คือหนึ่งในผู้สนับสนุนที่แข็งขันที่สุดของยูเครนมาตลอด เกิดอะไรขึ้นครับ
เรื่องนี้ถือเป็นการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่เลยค่ะ ต้องเข้าใจก่อนว่าโปแลนด์เคยเป็นเหมือนพี่ใหญ่ที่คอยอุ้มชูยูเครนมาตลอด ทั้งการเปิดพรมแดนรับผู้ลี้ภัยหลายล้านคน ซึ่งข้อมูลระบุว่าปัจจุบันมีชาวยูเครนอยู่ในโปแลนด์ถึง สองจุดห้า ล้านคน หรือคิดเป็น เจ็ดเปอร์เซ็นต์ของประชากรทั้งประเทศเลยนะคะ ในการส่งอาวุธยุทโธปกรณ์ของนาโต้เข้าสู่ยูเครนอีกด้วย
แต่ตัวเลขจากผลสำรวจล่าสุดที่แหล่งข้อมูลนี้อ้างอิงถึงมันน่าตกใจมากนะครับ การสนับสนุนของชาวโปแลนด์ในการรับผู้ลี้ภัยยูเครน ลดลงจาก เก้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์ในช่วงต้นสงคราม เหลือแค่ สี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์นี่มันไม่ใช่แค่ลดลง แต่มันคือการพลิกกลับแบบหน้ามือเป็นหลังมือเลย เกิดอะไรขึ้นในสังคมโปแลนด์ครับ
มันคือสิ่งที่เรียกว่าความเหนื่อยล้าจากความเห็นใจ หรือ compassion fatigue ผสมกับแรงกดดันทางเศรษฐกิจและสังคมภายในประเทศตัวเองค่ะ สงครามที่มันยืดเยื้อทำให้ภาระต่างๆ มันตกอยู่กับประชาชนชาวโปแลนด์โดยตรง และพอมติมหาชนเปลี่ยนไป รัฐบาลก็ต้องตอบสนอง บทวิเคราะห์ระบุว่ารัฐบาลโปแลนด์ได้เริ่มลดโครงการช่วยเหลือต่างๆสำหรับผู้ลี้ภัย และที่สำคัญคือมีการปฏิเสธชุดความช่วยเหลือทางทหารใหม่ๆ โดยอ้างถึงปัญหาภายในประเทศของตัวเองเป็นหลัก
แล้วสิ่งที่นักวิเคราะห์ในแหล่งข้อมูลกังวลที่สุดเกี่ยวกับท่าทีของโปแลนด์คืออะไรครับ
คือสิ่งที่เรียกว่าผลกระทบแบบโดมิโนค่ะ เพราะเมื่อโปแลนด์ซึ่งเคยเป็นผู้สนับสนุนที่แข่งขันและกระตือรือร้นที่สุดเริ่มถอยห่าง และรัดเข็มขัด มันอาจจะกลายเป็นเหตุผลหรือข้ออ้างให้ประเทศอื่น ๆ ในสหภาพยุโรป ใช้ในการลดระดับการสนับสนุนของตัวเองตามไปด้วย ซึ่งจะส่งผลกระทบโดยตรงต่อเส้นทางโลจิสติกของนาโตและทำให้ยูเครนโดดเดี่ยวมากขึ้นในสนามรบอย่างมหาศาลเลยค่ะ
แต่ในขณะที่โปแลนด์กำลังถอยห่าง บทวิเคราะห์ก็ตัดภาพมาที่การเคลื่อนไหวของอีกหนึ่งยักษ์ใหญ่ในยุโรปอย่างเยอรมนี ซึ่งดูเหมือนจะสวนทางกันโดยสิ้นเชิง โดยระบุว่าเยอรมนีกำลังเตรียมพร้อมสำหรับสงครามระยะยาว เรื่องนี้เป็นยังไงครับ
ใช่ค่ะ เป็นการเคลื่อนไหวที่น่าจับตามองมาก ข้อมูลให้รายละเอียดเกี่ยวกับแพ็กเกจงบประมาณกลาโหมใหม่ของเยอรมนี ซึ่งมีมูลค่าสูงถึง สามหมื่น ล้านยูโร ถือว่าใหญ่ที่สุดนับตั้งแต่สิ้นสุดสงครามเย็นเลยทีเดียว
สามหมื่น ล้านยูโร
ใช่ค่ะ โดยแบ่งเป็นงบประมาณ หมื่นเก้าพัน ล้านยูโรสำหรับยุทโธปกรณ์ส่วนบุคคลของทหาร เช่น พวกเครื่องแบบเสื้อเกราะ แล้วก็เทคโนโลยีต่อต้านโดรนรุ่นใหม่ และอีก เจ็ดพันห้าร้อย ล้านยูโรสำหรับจัดซื้อยานเกราะล้อยางรุ่นบ็อกเซอร์จำนวนมหาศาล
การทุ่มงบประมาณมหาศาลขนาดนี้ มันบอกอะไรเราเกี่ยวกับมุมมองของเยอรมนีต่อสถานการณ์นี้ครับ
มันบอกนัยสำคัญที่ใหญ่กว่าแค่การซื้ออาวุธค่ะ จุดที่สำคัญที่สุดคือการที่เยอรมนีประกาศว่าจะเพิ่มงบประมาณกลาโหมให้ถึง สองจุดแปดเปอร์เซ็นต์ของ จี ดี พี ซึ่งสูงกว่าเป้าหมาย สองเปอร์เซ็นต์ที่นาโต้กำหนดไว้เสียอีก
โอ้โห สูงกว่าเป้าของนาโต้อีก
ใช่ค่ะ ด้วยขนาดเศรษฐกิจที่ใหญ่ที่สุดในยุโรป ตัวเลขนี้เทียบเท่ากับการที่เยอรมนีประกาศตัวเป็นหัวรถจักรด้านความมั่นคงของยุโรปอย่างเป็นทางการเลยค่ะ มันสะท้อนให้เห็นว่ายุโรปอาจกำลังเตรียมพึ่งพาตนเองด้านความมั่นคงมากขึ้น และไม่คาดหวังว่าสหรัฐอเมริกาจะเป็นหลักประกันให้พวกเขาได้ตลอดไปอีกแล้ว โดยเฉพาะเมื่อมองไปที่ความไม่แน่นอนทางการเมืองภายในของสหรัฐเอง
ในขณะที่ท่าทีของยุโรปกำลังเปลี่ยนแปลงไปแบบนี้ แหล่งข้อมูลได้พูดถึงมุมมองจากฝั่งอื่นๆ อย่างรัสเซียหรือตุรกีบ้างไหมครับ ว่าพวกเขามองสถานการณ์นี้ยังไง
มีพูดถึงสั้นๆ แต่ชัดเจนค่ะ ทางฝั่งรัสเซียยืนยันจุดยืนเดิมว่าจะไม่มีการเจรจาใดๆเกี่ยวกับดินแดนที่ผนวชไปแล้ว แล้วก็ดูเหมือนจะส่งสัญญาณว่าพวกเขาอาจจะรอเจรจากับรัฐบาลสหรัฐชุดใหม่ในสมัยของทรัมป์มากกว่า ส่วนตุรกีก็ยังคงเสนอตัวเป็นเจ้าภาพจัดการเจรจาสันติภาพอีกครั้ง แต่ก็ยังไม่มีความคืบหน้า เพราะจุดยืนพื้นฐานของทั้งสองฝ่ายยังห่างไกลกันเกินไป โดยเฉพาะเรื่องดินแดนที่ยูเครนยอมไม่ได้
พอฟังทั้งหมดแล้ว ถ้าจะสรุปภาพรวมจากแหล่งข้อมูลนี้ก็ต้องบอกว่าเป็นสถานการณ์ที่น่ากังวลอย่างยิ่งสำหรับยูเครนนะครับ เหมือนกำลังเผชิญกับพายุที่สมบูรณ์แบบจริงๆ คือวิกฤตมันประดังเข้ามาพร้อมกันทุกด้านเลย ทั้งการพ่ายแพ้ในสนามรบ ความแตกแยกทางการเมืองภายในที่กัดกร่อนศรัทธา แล้วก็การสนับสนุนจากพันธมิตรคนสำคัญที่เคยแข็งแกร่งที่สุดก็เริ่มสั่นคลอน
ถูกต้องค่ะ มันคือภาพของวิกฤตซ้อนวิกฤตที่ทุกอย่างเชื่อมโยงถึงกันหมด และการตัดสินใจติดอาวุธครั้งใหญ่ของเยอรมนีก็เป็นสัญญาณที่ชัดเจนที่สุดว่า ยุโรปกำลังมองว่าความขัดแย้งนี้จะยืดเยื้อและไม่จบลงง่าย ๆ พวกเขากำลังเตรียมตัวสำหรับยุคใหม่ของความมั่นคง ที่ต้องยืนด้วยลำแข้งของตัวเองมากขึ้น เพราะหากยูเครนยังคงพ่ายแพ้ต่อไป แนวหน้าของนาโต้ก็จะถอยกลับมาอยู่ที่ชายแดนของตัวเอง ซึ่งเป็นภาพที่ไม่มีใครในยุโรปอยากเห็นแน่นอนค่ะ
บทวิเคราะห์นี้จบลงด้วยการเรียกร้องให้ทุกฝ่ายหาทางออกทางการทูตโดยเร็วที่สุด แต่จากภาพความขัดแย้งที่รุนแรงทั้งหมดที่เราคุยกันมา ทั้งในสนามรบ การเมืองภายใน และจุดยืนที่แตกต่างกันสุดขั้วของแต่ละฝ่าย มันก็ทำให้เกิดคำถามใหญ่ทิ้งท้ายเอาไว้ให้เราขบคิดต่อนะครับว่า ภายใต้สภาวะที่แต่ละฝ่ายมีจุดยืนที่แข็งกร้าวและไม่ยอมประนีประนอมเช่นนี้ การเจรจาที่แท้จริงจะเริ่มต้นขึ้นจากจุดไหน และในรูปแบบใดได้บ้าง นี่คือคำถามที่ดูเหมือนจะยังไม่มีใครให้คำตอบได้เลยในตอนนี้ครับ